สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ Mega We Care Podcast กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือช่วงเวลาแห่งสุขภาพจริงๆครับ อยู่กับผมโอ๊ตจากพัชระบุรณบุตร podcaster ของ Mega We Care ครับ และวันนี้เป็นคิวของกูรูสุขภาพเภสัชกรปุ้ยณัชพรตั้งเสงี่ยมวิสัย สวัสดีครับปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็
สวัสดีทุกท่านค่ะ
กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับเรื่องราวสุขภาพนะฮะเราก็ยังคงอยู่ในเดือนแห่งความร้อนแรงเมษายนกันเหมือนเดิม
ใช่ แต่ว่าเป็นเดือนแห่งความสุขแล้วก็การท่องเที่ยวและที่สำคัญวันหยุดเยอะมากค่ะ
นะ <laughs> ใช่นะครับก็หลายๆคนก็คงจะมีความสุขกับช่วงเทศกาลสงกรานต์กันไปแล้วนะครับกลับเข้าสู่สภาวะปกติลุยงานกันต่อนะฮะพูดถึงเรื่องของสุขภาพในตอนนี้ครับ Mega We Care Podcast ขออนุญาตย้อนกลับไปคุยเรื่องราวเกี่ยวกับโควิดกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะฮะ
ต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่เราพูดกันเสมอก็คือการไม่สบายที่ยังหลงเหลืออยู่จากการติดเชื้อโควิด หรือว่าเราเรียกกันว่า
ครับ ลองโควิด
ลองโควิดนะคะ อันนี้มันมีอาการไม่สบายที่มันพิเศษมากเลย คือเกิดได้ทุกระบบ
อืม ครับ
ทุกระบบในร่างกายที่คนที่เคยมีไวรัสผ่านเข้ามาในตัวเราเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
ครับ
สามารถเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ หลังจากเราหายโควิดแล้ว
ครับผมพูดมาถึงตรงนี้ยกตัวอย่างหน่อยสักห้าอย่าง
สักห้าอย่างเหรอคะ
หรือเยอะกว่านั้นก็ได้นะ
เอาแบบยาก ยากแล้วก็เป็นอันตรายมากๆนี่ก็จะเป็นที่เกี่ยวข้องกับระบบหัวใจและหลอดเลือด
อ่า ครับ
หลายท่านที่หลังจากหายจากโควิดแล้วนะคะ แล้วก็คืออันนี้คือเห็นเขาเรียกว่าสถิตินะคะค่อนข้างเยอะก็คือมีปัญหาเรื่องของหัวใจล้มเหลวหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงานหรือเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจวาย
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็เกิดการเสียชีวิตนะคะ
ครับ
มันอาจจะมีความไม่สบายคือติดเชื้อโควิดมาหนึ่งเดือนหรือสองเดือน
ครับ
นะคะ แล้วเวลาเราผ่านมา สองสาม เดือนแล้วเราจำไม่ได้แล้วล่ะว่า
อือฮึ
เราเคยติดโควิดมาก่อนใช้ชีวิตปกติ อยู่มาวันหนึ่งเกิดความเจ็บหน้าอก รู้สึกเหนื่อยง่ายรู้สึกอ่อนเพลีย
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตไป
เหมือนอาการมันรีวายกลับมานะ
มันคล้ายๆอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงคือร่างกายได้รับความบาดเจ็บ หรือว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะ ถูกทำร้าย
ครับ
จากเชื้อไวรัส
อือฮึ
อาจจะยังไม่ได้แสดงอาการทันที
ครับ
นะคะ แล้วอยู่ในวันที่เราไม่สบายเนี่ย ไวรัสอาจจะไม่มีละในร่างกาย แต่ว่าความไม่สบายพวกนี้มันค่อยๆแสดงอาการแล้วก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
ยังอยู่ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นตัวอย่างแรกเนี่ยค่อนข้างอันตรายก็คืออยู่ดีก็จะมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือกล้ามเนื้อหัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตอันนี้เกิดขึ้นได้
ครับ ครับ ครับหัวใจและหลอดเลือดอันนี้สำคัญที่สุดอ่ะต่อมาลองโควิด
ใช่ค่ะ นอกเหนือจากนั้นค่ะก็จะเป็นเรื่องของระบบประสาท
ครับ
ระบบประสาทเนี่ยมันครอบคลุมทั้งในเรื่องของอาการเจ็บป่วยทางเส้นประสาท
อือฮึ ครับ
แล้วก็รวมถึงการรับรู้ด้วยเซลล์สมอง
ครับ
นะคะ บางท่านอาจจะมีอาการหมายถึงแบบหลงหลงลืมลืม
อือฮึ
ความจำไม่ดีคราวนี้ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในผู้สูงอายุ
ครับ
เราก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นอาการสมองเสื่อมตามวัย
อ่า
หรือว่าเป็นแบบหลงลืมเพราะว่าอายุมากแล้วนะคะ
ครับ
แต่ถ้า มันมีสาเหตุอื่นที่มันกระตุ้นน่ะซึ่งมันไม่จำเป็นน่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าเราไม่ติดโควิดเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะนอกเหนือจากนั้นบางคนก็จะเป็นประเภทแบบเจ็บปลายมือปลายเท้า
ครับ อะฮะ อืม
ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอาการแบบนี้อาการชาหรือเจ็บแป๊บๆแบบนี้เราไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ว่าอยู่ดีๆก็มาเป็น
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องรับประทานยารักษากันตามอาการแหละเพียงแต่ว่าสิ่งนี้ก็จะเป็นอาการหนึ่งที่เกิดขึ้นจากโควิดเช่นกัน
อือฮึ อืม
ค่ะอันนี้เรียกว่าเกี่ยวกับระบบประสาท
ครับ จริง ๆ อย่างที่ปุ้ยบอกมาเนี่ย มันก็คือระบบใหญ่ ๆ ภายในร่างกายทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ใช่
สมอง หัวใจ ระบบเลือด หลอดเลือดอะไรต่างๆนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วมันไปทุกระบบค่ะ
ครับผม
นอกเหนือจากนั้นเรื่องของระบบการระบบประสาทมันจะเกี่ยวข้องกับการรับรู้เรื่องของรสชาติ
อืม
อาการไม่รู้รสชาติเนี่ยบางทีอ่ะบางคนบอกว่ามันไม่ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
อือฮึ
ทานอาหารได้รู้รสนะแต่ว่าไม่ค่อยอร่อย
ครับ อือฮึ ลองเปลี่ยนร้านดูไหม?
และ <laughs> อาจจะเป็นฝีมือคุณแม่ท่านเดิม
อ๋อ โอเคๆๆ
ภรรยาคนเดิม
ครับๆอาจจะเบื่อ
อาหารที่เคยอร่อยเหมือนเดิมวันนี้ไม่อร่อยแล้ว
ๆอาจจะเบื่อ ๆ อา ลองเปลี่ยนร้านดูบ้าง
อ่ะลักษณะนั้นแต่ว่า
โอเค
มันจะยังอยู่แบบหกเดือนถึงสิบสองเดือนอาการแบบนี้ก็จะยังมีค่ะมีโอกาสเกิดขึ้น
ครับ อือฮึ อืม
ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ไม่รู้เนาะว่ามันเกิดขึ้นจากอ้าวเราติดเชื้อโควิดเมื่อสามเดือนที่แล้วทำให้เราเป็นแบบนี้หรอกหรือแต่บางคนก็เลยทำให้น้ำหนักตัวลดลงกินข้าวไม่อร่อยแบบยาวนาน
ครับ อือฮึ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอาการสืบเนื่องทั้งสิ้นเลย
ใช่และที่สำคัญค่ะที่เห็นก็คือในเรื่องของระบบทางเดินหายใจซึ่งเป็นที่อยู่ของไวรัสโดยเฉพาะเลยตอนที่เขาอยู่ในร่างกายตอนที่เราติดโควิดเนาะแล้วในวันที่ไวรัสมันหมดไปแล้วกำจัดได้หมดแล้วแต่ว่าความสูญเสียที่หลงเหลืออยู่เหมือนสงครามที่สงบและทิ้งซากอะไรอ่า
ว่างั้นเถอะ ครับ ครับ ซากปรักพังไว้โอเค
อยู่ในร่างกายเราเพราะฉะนั้นปอดที่ถูกทำลายก็เป็นหนึ่งในซากปรักหักพัง
ครับ
จากสงครามโควิดในร่างกายเราเช่นกันอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะรู้สึกว่าออกกำลังกายไม่ไหว
อือฮึ อา เหนื่อยง่ายใช่
เหนื่อยง่ายจังเลยเดินในระยะทางที่เหมือนเคยจะเดินได้ก็เดินได้ไม่ดีเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นหนึ่งในอาการที่เกิดขึ้นจากโควิดเคยอยู่ในร่างกายเรามาก่อน
ครับ อือฮึๆ อย่าว่าแต่คนธรรมดานะ เคสแบบนี้นะครับนักกีฬาอาชีพ
ค่ะ อือฮึ
ก็มีข่าวตามสื่อสังคมออนไลน์กลับมาเล่นแล้วไม่ใช่นะฮะอาจจะต้องใช้การฟื้นฟูมากขึ้น
อ่ากลับมาเล่นแล้วไม่แข็งแรงเหมือนเดิมใช่ค่ะ ใช่ที่สำคัญนะคะอีกอันนึงที่เราเจอเยอะแล้วก็คือช่วงที่เราไม่สบายติดโควิดเนี่ยร่างกายต้องใช้กำลังเยอะมากในการที่จะต่อสู้กับไวรัส
มีผลเหมือนกัน ครับ อะอือฮึ
รวมถึงต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะความสามารถในการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา
ครับ
สิ่งสำคัญที่ร่างกายต้องการเลยก็คือโปรตีน
อืม
แล้วถ้าในช่วงที่ไม่สบายทานอาหารได้ไม่พอค่ะ
ครับ
คนกลุ่มนี้จะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่เขาเจอคือน้ำหนักตัวลดลง
อ๋อ แน่นอน
แล้วลดเยอะด้วย
อะฮะ
แล้วฟื้นยากมากบางคนเนี่ยลด สิบถึงสิบห้า กิโล
ครับ
โดยที่พอหายจากโควิดแล้วหกเดือนเนี่ยน้ำหนักยังกลับมาไม่ได้เลยนะคะ
โอ้โฮ สโหลสเหลเลยนะ หก เดือนเนี่ย ถ้าเกิดว่าน้ำหนักสวิงลงไปขนาดนั้นน่ะ
ใช่สิ่ง ถูกต้องแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อเขาก็จะลีบฝ่อ
นะฮะ ครับ
ลักษณะแบบนี้มันทำให้เขาใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่เหมือนเดิม
อืม
ปุ้ยเคยมีเคสรุ่นน้องที่เป็นนะคะเดิมก่อนหน้าที่เขาจะติดโควิดนี่คือเป็นนักวิ่งนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นมา หก เดือนเนี่ยวิ่งไม่ได้เลย
อ่านี่นักกีฬานะ อันนี้ก็เหมือนนักกีฬาเหมือนกันถึงแม้จะเป็นสมัครเล่นก็ตามอ่า
อา คือขนาดร่างกายแข็งแรงด้วยเนาะ
นะฮะ
แล้ววิ่งไม่ได้เนี่ย พอเขาจะเริ่มวิ่งใหม่อะ เขากลับไปวิ่งเหมือนเดิมทันทีไม่ได้นะคะ เขาต้องทำเสมือนเป็นคนที่ไม่เคยวิ่งมาก่อน แล้ว
ต้องค่อยๆฟื้นฟู
ค่อย ๆ อา ค่อย ๆ กลับไปฝึกวิ่ง คือปอดก็ไม่ไหว กล้ามเนื้อก็ไม่ไหว
ครับผม อันนี้คือนักกีฬานะ คุณผู้ชม คุณผู้ฟัง
ใช่ แล้วขนาดเราเนาะ
แล้ว แล้วลองคิดภาพตามนะปุ้ยถ้าคนที่ติดโควิด
ไม่ค่อยได้เล่น ค่ะ
สูบบุหรี่
โอ้โฮ แทบไม่ต้องคิดค่ะ
อ่า นี่ผมกำลังจะบอกเลยว่าถ้าคนที่สูบบุหรี่แล้วติดโควิด
คือ ถูกต้อง คือสมรรถนะของปอดปกติที่ยังไม่ติดเชื้อเนี่ยก็ทำงานได้ไม่ไม่เต็มที่แล้ว
โอ้โหอันนี้คือยิ่ง ครับ ครับ <laughs> ถูกต้อง ถูกต้องเลยนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการสูบบุหรี่กับยุคสมัยนี้เนี่ย ผมว่าถ้าเลิกได้ควรจะเลิก
เนาะน่าจะดี น่าจะดี
อันนี้ขออนุญาตแนะนำเลยนะครับ ถ้าเลิกได้ควรจะเลิก
ค่ะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่อยู่ในภาวะวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของ
อือฮึ
โรคระบาด
ค่ะ
เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจก็ดี การสูบบุหรี่มันก็ลดทอนแล้วก็บั่นทอนสุขภาพมากพออยู่แล้ว
ถูกต้องแล้วมันไม่ใช่ เอ่อ บั่นทอนสุขภาพเราคนเดียวเนาะ
นะฮะ ขอคนใกล้ชิดอีก
สควันบุหรี่นี่คือโอ้โฮ
ใช่
รอบตัวเราอีกเยอะแยะมากมาย นี่แทบจะโดนผลกระทบหมดเลย
ครับ
นะคะ
พูดถึงโอมิครอนเนี่ยนะครับมันต้องบอกว่ามันเป็นเชื้อสายพันธุ์ที่ทำให้คนค่อนข้างจะตื่นเต้นนะ
ค่ะ
ตอนที่มาใหม่ๆ
อา
เพราะว่า
ชอบเหรอคะ หรือว่ายังไง?
มันแพร่กระจายเร็วสิ
อ๋อ บนความสำคัญเรื่องของเศรษฐกิจที่จะต้องทำงานเนี่ย
ครับ
ขอให้ดูแลตัวเอง
ครับ
ทำให้เหมือนที่เราตักเตือนตลอดเวลา
อือฮึ
ใส่แมสให้ ให้ได้แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตที่
ครับ
ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่น
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะอย่างน้อยอะดูแลตัวเอง ป้องกันตัวเองไว้
มันอยู่ที่มุมใครมองมากกว่า
อือฮึ
ใช่ไหม ถ้ามุมมองในมุมของ เอ่อ คนรักสุขภาพ โอเค ก็อาจจะต้องเข้มข้นหน่อยสัก
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ใช่
แต่ถ้าเป็นมุมมองของคนที่เป็น เอ่อ คนทั่วๆไปที่อาจจะต้อง เอ่อ หาเช้ากินค่ำนะครับหรือจะต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนี่ย
เข้าใจค่ะ
ก็อาจจะลดความเข้มข้นลงมาเหลือสัก หกสิบแปดสิบ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เคยได้ยินก็คืออย่าตรวจ
นั่นนี่มันก็ไม่ได้ไง
อย่าตรวจดีกว่า เซฟที่สุด เพราะว่ายังไม่เคยรู้ว่าฉันเป็นหรือเปล่า
มันก็ไม่ได้ไง นะฮะ โควิดเนี่ย คุณผู้ฟังคุณผู้ชม ถ้าติดคนเดียว
ค่ะ
รักษาตัวเองคนเดียวนะครับ ป่วยคนเดียว
อือฮึ
เสียชีวิตคนเดียว มันจะไม่มีปัญหาเลย
อา
นะครับแต่สิ่งที่มันเป็นตัวแปรคือ
แต่มันไม่ใช่เนาะ
มันสามารถแพร่กระจายไปยังคนอื่นๆได้ และคนอื่นๆเนี่ยนะครับ
ใช่
โอเค เราอาจจะเป็นแล้วรักษาหาย
ค่ะ
แต่คนอื่นๆอาจจะเป็นแล้วรักษาไม่หาย
ถูกต้องถูกต้อง
ตรงนี้แหละสำคัญ
แล้วถ้ารักษาไม่หายแล้วอันตรายถึงชีวิต อันนี้บางทีเมื่อถึงเวลานั้นมาถึงแล้วอะ
ครับ
เราจะแค่สำนึกผิดไม่ได้แล้ว
โอ้ พูด มันจะพูดอะไรไม่ออกไง
อาถูกค่ะ
มันจะพูดอะไรไม่ออกนะครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไป ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นนะครับ เริ่มที่ตัวเราก่อนเลย
ใช่ ใช่แต่ว่าอย่างงี้เขาก็จะบอกว่า
นะครับ ดูแลที่ตัวเราก่อน
เขาไม่รู้นี่นาว่าเขาอะเป็นโควิดหรือเปล่า
อ่า
เขาก็รู้สึกเหมือน
ก็เพราะไม่ตรวจไง ก็เพราะว่าไม่ได้ดูแลตัวเองไง
อาก็ถูกไง ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันเนี้ยที่จะ อยากจะเพิ่ม ก็คือว่าบางครั้งอาการไม่สบายเล็ก
ครับ
ๆ น้อย ๆ อะ
อ่าฮะ
ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอย่านิ่งนอนใจ
ครับ
ให้ฉุกคิดสักนิดหนึ่งว่า เอ๊ะ หรือว่าเป็น
<chuckles>
เอ๊ะ หรือติดเชื้อ เอ๊ะ ตรวจสักนิดนึงดีกว่า อย่างน้อยก็ไม่แพร่เชื้อโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ อะฮะ บางคนก็อย่างที่ปุ้ยบอกคือไม่เคยตรวจเลย
ใช่ค่ะ
และมีจำนวนไม่น้อยนะที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนด้วย อันนี้ผมกล้าบอกได้เลย
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยแปลกมากที่หลายคนยังกังวลใจอยู่
อันนี้มีครับ ครับ
ต้องบอกเลยว่าฉีดวัคซีนเถอะ
ใช่
อย่างน้อยในวันที่เราติดโควิดนะคะ เราก็จะมีอาการไม่สบายเนี่ยไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่รุนแรง
ครับ บางคนจะไปกลัวเกี่ยวกับเรื่องของอาการพอฉีดเสร็จแล้ว
ค่ะ
โอ้โฮ จะต้องเป็นไข้ จะต้องปวดเมื่อย จะต้องพักผ่อนอา
มันเล็กน้อย การไม่สบายหลังจากฉีดวัคซีน ต้องทานยาลดไข้เพียงแค่ สองสาม วัน
ครับ
ดีกว่าติดโควิดแล้วเนี่ยเป็นโรคหัวใจไปอีกตลอดชีวิตหรือติดโควิดแล้ว
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
ปอดทำงานได้เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับชีวิตที่เหลืออยู่อันนี้ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม <chuckles>
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะอือฮึ
เหมือนอย่างในเด็กเล็กค่ะ หลายคนบอกว่าในเด็กยังไม่กล้าฉีดเลยข้อมูลแบบ
เออกำลังจะพูดประเด็นนี้อยู่เหมือนกัน
ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แต่ขอให้บอกว่าสิ่งสำคัญเลยในเด็กเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนบอกว่าจะต้องฉีดทำไมเพราะอาการไม่สบายของเด็กไหนบอกว่ามีนิดเดียว
ครับ อือฮึ
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญย้ำเลยนะคะ อาการที่จะเป็นเรื่องน่ากังวลสำหรับเด็กก็คือ
อืม
อาการไม่สบายที่จะเกิดขึ้นหลังจากเด็กหายจากการติดเชื้อโควิด
ครับ
หรือที่เราเรียกกันว่ามิสซี
อืม
ซึ่งในผู้ใหญ่เรียกลองโควิดเนาะ ในเด็กเราเรียกมิสซี
อือฮึ
ซึ่งอาการมิสซีในเด็กรุนแรงถึงชีวิตค่อนข้างเยอะ
อาแล้วตอนนี้ครับโอมิครอนในเด็กเมื่อช่วงประมาณสักเดือนหรือครึ่งเดือนหรือเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
สถิติในเด็กเยอะมากนะ
ใช่ เด็กติดเชื้อเพิ่มขึ้นเยอะ แล้วก็
อือฮึ
ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าข้อมูลเวลาเราฟังเขารายงานเนาะ
ครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อเราบอกว่า อ๋อ หมื่นเดียวรู้สึกสบายๆ
อือฮึ <chuckles>
ยังมีอีกหลายคนคิดเหมือนที่พี่โอ๊ตเล่าให้ฟังก็คือยังก็ฉันยังไม่ได้ตรวจไง
ครับ อา
อ่า เพราะฉะนั้นคนที่อยู่รอบข้างเราอะค่ะ เขาก็อาจจะให้เชื้อเรามาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้อย่างเงี้ย
ครับ นะฮะโอเคนะฮะ ก็นิดๆหน่อยๆแล้วกันสำหรับเรื่องของการอัปเดตโควิดนะครับ
ค่ะ
เอามาพูดคุยกันมีอะไรเสริมไหมที่อยากจะเตือนคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ก็อยากจะบอกว่า เพราะว่าเราเจอบ่อยมากช่วงนี้ค่ะ
อือฮึ
ไม่สบายกินยา ไม่สบาย เดี๋ยวจะขอไปหาหมอ คำถามแรกคือตรวจโควิดหรือยังขอให้ตรวจย้ำ
ครับ
เพราะบางคนบอกว่าปวดเมื่อยเนื้อตัวอยู่ดีก็ปวดเนี่ย
อือฮึ
ไม่รู้ เราถามว่าไปยกอะไรมาไหม ไม่มีชีวิตคือนั่งทำงานออฟฟิศ
อา
เราก็จะแนะนำทันทีเหมือนกันว่าตรวจเอ่อ
อืม เนี่ยตรวจเถอะ
ตรวจ เอ ที เค ค่ะเพื่อให้มั่นใจว่าอาการเหล่านี้คือมันเหมือนกันแทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะ
ใช่ๆครับ
ไม่ว่าจะเป็นปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือว่าครั่นเนื้อครั่นตัว ไอระคายคอ บางคนก็บอกว่า
ครับ
อ๋อ ไม่ได้เป็นไร เป็นภูมิแพ้
อือฮึ
แต่คุณไม่ได้เป็นไอระคายคอมา มาปีหนึ่งแล้ว
อือฮึ
ลักษณะแบบนี้ภูมิแพ้ไม่เคยกำเริบเลย ถ้าวันนี้จะกำเริบขึ้นมาขอย้ำว่าตรวจ เอ ที เค
เหมือนกับญาติผมคนหนึ่ง เจ็บไอ ไอ คุยคุย
ค่ะ
คุยผ่านโทรศัพท์กันแล้วไอ ไอสักพักไอ
ค่ะ
สักพักไอ ก็เลยถาม บอกว่า ไอ ไอ เป็นอะไรอา
บ่อยไหมอ่า
ก็ไอนะ ก็บอกไม่ อากาศเปลี่ยน ผมก็ถามเหมือนปุ้ยนี่แหละ
ค่ะ อากาศร้อนไม่เปลี่ยนเลย
เนี่ยผมก็ถามเหมือนปุ้ยเลยว่า ตรวจหรือยัง
ตรวจหรือยัง
อา โอเค เดี๋ยวไปลองตรวจ
อ่า
พอวางสายไปปุ๊บ อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงโทรกลับมา
โทรกลับมา
สองขีด
นั่นแหละ
นี่แหละ
มันเป็นสิ่งสำคัญตอนนี้ต้องมีติดบ้าน
ครับ
เอ ทีเค
นะ นะฮะก็อย่างที่ปุ้ยแนะนำไปนะครับว่าโควิดยังไงมันก็ยังอยู่กับเราแล้วมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเราก็คงควรจะต้องนะครับเข้มงวดกันเหมือนเดิมนะฮะเขาเตือนกันยังไงบอกกันยังไงไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสื่อต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยยังไงปฏิบัติตัวตามกันหน่อยเถอะ
ค่ะ ค่ะ อา ใช่ค่ะเพื่อให้เราอย่างน้อยเราเป็นหนึ่งคนที่ไม่แพร่กระจายโควิดโดยไม่ได้ตั้ง่ใจ
นะครับ อือฮึ ใช นะฮะไม่ต้องมองไปที่อื่นเอาแค่ในครอบครัวเราก่อนไม่แพร่ไปที่พ่อไปแม่ไปลูกไปอะไรเอาแค่ครอบครัวก่อนแล้วจากครอบครัวค่อยไปในมองในภาพภาพใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับขอให้สุขภาพทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะครับในซีซั่นต่อๆไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขานับเป็นซีซั่นแล้วนะสำหรับโควิดเนี่ยนะเจอหน้ากันก็จะถามกันว่าซีซั่นนี้รอดหรือยังรอดหรือยังนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อา อืมจ้ะ สายพันธุ์ใหม่ไปเรื่อยๆ
ขอให้รอดไปทุกซีซั่นนะครับอย่าลากกระเป๋าออกมาจากบ้าน
ค่ะ
เอ เอฟ เด็ดขาดนะครับอ่ะมีความสุขมากๆสุขภาพดีกันทุกคนนะครับวันนี้ผมและปุ้ยขอลาไปก่อนเจอกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mega We care.